สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะที่ผมไปตีราชาใต้ดินมานะครับในวันนี้ผมจะมาตีราชาน่านฟ้านะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะปลดล็อกชั้นที่14ที่เป็นสีฟ้าก่อนนะครับผมก็คือด่านท้าสู้ราชาทั่วไปนะครับ ดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันนะครับผม
くたばれ。見くびるなよ。終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
普通のパンチ。
終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
普通のパンチ。
終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
この天空王についてこい。この天空王についてこい。この天空王についてこい。
終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
โอเคครับผมอันนี้ราชาน่านฟ้าด่านที่14ชั้นที่14ก็ตายไปเรียบร้อยนะครับมาดูของนะครับ ได้อะไรเอ่ย โอ้โหขี้เกลือเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปด่านฝันร้ายสีแดงบ้างนะ ดูว่ามันจะโหดแค่ไหนครับผม มันที่ชั้นที่14นะครับ ดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่าราชาน่านฟ้านี่ผมยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งในราชาที่ด่านที่ค่อนข้างยากอะครับผม ผมว่ายากง่ายสุดนะจะเป็นราชาใต้ดิน ยากขึ้นมาหน่อยก็เป็นราชาน่านฟ้า ยากที่สุดก็เป็นราชา ซีฟู้ดหรือว่าราชาทะเลลึกนะ โอเคครับ มาดูนะว่าผมจะผ่านด่านนี้หรือเปล่านะครับผม
終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
โอเคครับ ซุปเปอร์ดาร์คชายผมไปคุยกับร่างมะม่วงเรียบร้อยนะครับผม เรียกได้ว่าพวกราชาน่านฟ้าเนี่ยมันมี skill ไล่โจมตีนะครับผมที่มี damage รุนแรงมากๆเลยนะ
この天空王についてこい。
โอเคครับผม อันนี้มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมโดนโกเฮนคู่ก็ไม่ตัวใส่เรียบร้อยแล้วครับ โกเฮสึผมไปนอนกับร่างมะม่วงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ทีมผมก็มีโอกาสแพ้เกือบ 60-70% เลยนะครับผม ถ้าเกิดทีมตัวหลังเราตายอย่างนี้ รู้สึกว่าเราต้องแพ้แน่นอนนะครับผม พยายามหาตัวที่ถึกแบบซุปเปอร์ดาร์คชายเอาไว้ข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลองเอาซุปเปอร์ดาร์คชายมาไว้ข้างหลังซอมบี้แมนแถวตรงกลางนะครับผม ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม
この天空王についてこい。
終わりだ。くたばれ。
この天空王についてこい。この天空王についてこい。この天空王についてこい。
โอเคครับผม ตอนนี้ทีมของผมก็ได้รับการพ่ายแพ้ไปนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เอาตัวซูเปอร์ดาร์กชายไปไว้ข้างหลังนะครับผม ขอซื้อพลังงานแป๊บนึงนะ โอเคครับ มาลองอีกรอบนะครับ ผมจะให้โกเฮสึอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ และแฮงท็อปอยู่ข้างหน้านะ โอเค ผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับ ผมดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แฮงคอปถ่ายไปเหมือนเดิมนะครับผม ตามด้วยกาโร่ แล้วก็คอมโบโกเฮสึนะครับ
見くびるなよ。終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
เรียบร้อยครับผม แถวหน้าชูล่าตายไปที่เรียบร้อยแล้ว แทงท็อปก็ตามไปนะครับผม ทำให้แถวหน้าผมเนี่ยมีแต่ซอมบี้แมนที่ยังนอนคุยกับรากมะม่วงอยู่นะครับ ที่เหลือก็ตายหมดเรียบร้อยแล้วนะ โดยแถวหลังของผมก็จะมีโกเฮเซอร์และกาโร่นะครับผมเป็น damage ทั้งทีมนะครับ และมีซูเปอร์ดาร์กชายเป็นตัว sup อยู่นะ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม อันนี้แค่ด่านรอบที่2เองนะ ยากชะมัดเลย
終わりだ。くたばれ。見くびるなよ。
โอเคครับผมถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม โดนท่าไม่ตายของราชาน่านฟ้าไปนะครับ ดีนะที่ถ้าเกิดเราใส่โกเฮสึอยู่กลางเมื่อกี้โกเฮสึเราตายไปเหมือนรอบที่แล้วนะครับผมดีที่ใส่ซูเปอร์ดาร์กชายไว้นะ ดูที่ทีมผมจะไหวหรือเปล่านะครับผมสะบั้นแค้นไปนะครับ ต่อยไป เนี่ยครับผมลูกน้องมันไล่โจมตีแล้วลูกพี่มันก็ตีตามนะครับผมซึ่งมันเป็น damage ที่โคตรรุนแรงมากเลยนะดู damage เลยครับ ผมว่าถ้าเกิดสู้กับราชา น่านฟ้าด่านนี้ผมว่าน่าจะใช้เจ้า ซิลเวอร์แฟงนะครับผมเวลามันโดนไล่โจมตีอะไรแบบนี้มันก็จะกางโล่นะผมคิดว่าซิลเวอร์แฟงน่าจะไหวนะครับผมสำหรับตัวแทงนะเอามาแทนแทงท็อปก็ อาจจะดีกว่านี้นะครับผมตอนนี้ผมไม่มีไง <laughs> นี่ก็สะบั้นแขนไปนะครับผม
この天空王についてこい。この天空王についてこい。この天空王についてこい。
見くびるなよ。見くびるなよ。
ดูทรงแล้วทีมของผมน่าจะสู้ชนะราชาน่านฟ้าด่านที่ 14 ไม่ไหวนะครับผม ผมคิดว่าต้องใช้เวลา อัพทีมอีก นานพอสมควรนะ ก็คงจะประมาณเหมือนราชาใต้ดินนะครับ ผมก็ต้องประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนเรื่องทีมของผมผมคงต้องกลับไปฟาร์มอีกนะครับผม เพราะว่าผมยังสู้ชั้นที่ 14 ยังไม่ไหวเลยฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม